นะคะ ดิฉันนะคะชื่นชมการทำงานของท่านศึกษานิเทศนัทยาเคนทุมค่ะ ท่านศึกษานิเทศนัทยานะคะ ท่านทำงานโดยที่ไม่รู้จักความเหน็ดเหนื่อยนะคะ อุทิศตนในการทำงานเป็นอย่างมากนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่ท่านออกเยี่ยมชั้นเรียนนะคะ ซึ่งในการเยี่ยมชั้นเรียนของท่านนะคะ จะเป็นประโยชน์อย่างมากนะคะ ต่อนักเรียนต่อครู โดยเฉพาะต่อครูผู้สอนนะคะ ซึ่งสิ่งที่ท่านได้ให้คำแนะนำเวลาที่ท่านออกเยี่ยมในการจัดชั้นเรียน หรือว่าเวลาที่ท่านไปเยี่ยมชมที่โรงเรียนเวลาดูการเรียนการสอนของครูแต่ละครั้งนะคะ ท่านก็จะมีคำแนะนำดีๆนะคะ ซึ่งสิ่งที่ท่านให้นั้นสามารถนำไปปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอน และทำให้การเรียนการสอนมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ การฝึกอบรมและการประชุมเชิงปฏิบัติการที่ท่านศึกษานิเทศนัทยาเป็นผู้รับผิดชอบนะคะ ในแต่ละงานที่ท่านเป็นวิทยากรอบรมนะคะ ท่านก็จะให้ความรู้ ที่ได้ประโยชน์อย่างมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในงานเกี่ยวกับประกันคุณภาพการศึกษา การอัปโหลดเอกสาร รายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา หรือการจัดการเรียนการสอนในสาระวิชาคณิตศาสตร์นะคะ หรือแม้กระทั่งจะเป็นในสาระอื่นๆนะคะ ท่านศึกษานิเทศนัทยาท่านก็จะให้ความรู้ ท่านถ่ายทอดความรู้ได้อย่างเยี่ยมมากเลยค่ะ ซึ่งแต่ละอันที่ท่านให้ความรู้เวลาที่ท่านมาอบรมหรือมาเป็นวิทยากรในการบรรยายแต่ละครั้งนะคะ ท่านก็จะสอดแทรกความรู้หรือว่ากลยุทธ์เทคนิคแบบใหม่นะคะ สามารถทำให้เราสามารถนำไปใช้ในกระบวนการในโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการงานด้านวิชาการ หรือการจัดการเรียนการสอน หรือแม้กระทั่งงานด้านอื่นนะคะ ซึ่งส่งผลทำให้ กระบวนการในการทำงานของครูนะคะ มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ อีกทั้งนะคะ ท่านศึกษาเทศนัทยานะคะ ท่าน ส่งเสริมทุกด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุ่มเทด้านแรงกายแรงใจเสียสละ ทุ่มเทด้านกำลังทรัพย์นะคะ ในการช่วยเหลือ เกี่ยวกับทางด้านวิชาชีพครูหรือแม้กระทั่งอะไรก็ตามนะคะ คือท่านทุ่มเทเสียสละต่อพวกเราอย่างมากค่ะ ดังนั้นเป็นสิ่งที่สมควรได้รับการยกย่องชมเชยค่ะ